นักเล่นแร่แปรธาตุแห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ MTL Novel ไม่นานนักทั้งสี่คนก็มาถึงหน้าห้องทำงานของศาสตราจารย์สลักฮอร์นและบรรยากาศที่คึกคักและมีชีวิตชีวาก็พุ่งเข้าหาพวกเขา ห้องทำงานที่นี่ใหญ่กว่าห้องทำงานของอาจารย์ท่านอื่นๆ เพดานและผนังตกแต่งด้วยผ้าม่านสีเขียวมรกต สีแดงเข้มและสีทองทำให้รู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในเต็นท์ แฮร์รี่ที่เพิ่งเข้ามาในออฟฟิศถูกศาสตราจารย์สลักฮอร์นจับตัวและลากไปพบแขกคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าแฮร์รี่จะเบื่อกับเรื่องทั้งหมดนี้ แต่เขาก็ยังไม่แสดงอารมณ์เปลี่ยนแปลงมากนัก เมื่อมองดูแฮร์รี่กำลังจะเดินออกไป ลูน่าก็หันไปหาเฮอร์ไมโอนี่แล้วพูดว่า แฮร์รี่ดูเหมือนจะไม่ชอบสิ่งนี้เหรอ ฉันคิดว่าแฮร์รี่มีเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้น เขาเปลี่ยนไปมากจริงๆในช่วงนี้ เฮอร์ไมโอนี่มองแผ่นหลังของแฮร์รี่แล้วพูดกับตัวเองว่า แน่นอนฉันก็เปลี่ยนไปมากเหมือนกันเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และตระหนักไว้ว่าต้องรับมือกับความยากลำบาก เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วเฮอร์ไมโอนี่ก็หันไปมองรอนซึ่งยังคงมองไปรอบๆอยู่ เกิดอะไรขึ้น รอนที่กำลังสังเกตฉากงานเต้นรำคริสต์มาสด้วยความอยากรู้ ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกเฮอร์ไมโอนี่จ้องมองเท่าไหร่ จึงหันหัวไปถาม ไม่มีอะไร เฮอร์ไมโอนี่หลบสายตาเปลี่ยนเรื่อง แล้วพูดว่า หาที่นั่งกินอะไรสักหน่อยเถอะ แฮร์รี่อาจจะต้องรอสักพัก หลังจากที่ทั้งสามคนกินอะไรบางอย่างบนโต๊ะที่วางอาหารไว้ พวกเขาก็รีบเบียดตัวไปยังพื้นที่ว่างในมุมของสำนักงาน เมื่อกี้คุณพยายามจะพูดอะไร รอนถามขณะกินอาหาร เฮอร์ไมโอนี่มองไปที่ลูน่าที่อยู่ข้างๆเธอแล้วพูดด้วยเสียงเบาๆว่า ดูเหมือนคุณจะยังตัดสินใจไม่ได้ เตรียมตัวให้พร้อมหรือยัง สีหน้าของรอนตกตะลึงอาหารในปากแทบจะร่วงหล่นออกมาเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เข้าใจความหมายของคำพูดเหล่านั้น ความตระหนักในการเข้าร่วมสงครามพ่อมดครั้งนี้ เฮอร์ไมโอนี่ขมวดคิ้วและมองไปที่รอนที่เอาพายเข้าปากอีกครั้ง ฉันแนะนำให้เธอกินให้เสร็จก่อนที่เราจะคุยกัน โอ้ขอโทษ รอนรีบเช็ดอาหารออก พูดต่อสิ ครั้งสุดท้ายที่ฉันกลับบ้านฉันเพิ่งรู้ว่าสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย แฮร์รี่กับฉันตัดสินใจกันไปแล้ว แล้วเธอละรอน ฉัน ท่าทางบนใบหน้าของรอนแข็งทื่ออีกครั้ง โดยไม่แม้แต่จะคิดว่าจะตอบคำถามของเฮอร์ไมโอนี่อย่างไร แน่นอนว่าเขาอยากช่วยแฮร์รี่ด้วย แต่เขาไม่ได้คิดถึงการตรัสรู้ของเฮอร์ไมโอนี่เลย สวัสดีจินนี่ ลูน่าทักทายเพื่อนของเธออย่างมีความสุข คุณกำลังพูดเรื่องอะไร จินนี่เดินมาทางด้านนี้ ไม่มีอะไร เฮอร์ไมโอนี่มองไปทางจินนี่แล้วถามว่า ทำไมคุณถึงอยู่คนเดียว ดีนไปดื่มน้ำหน่อย จินนี่โบกมือให้เด็กชายอีกฝั่งหนึ่ง รอนอ ดีนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นรอนอยู่ที่นี่ แต่เมื่อเขาเห็นเฮอร์ไมโอนี่เขาก็รู้ว่าทำไมรอนถึงมาที่นี่ ให้ หลังจากที่แอนดี้ยื่นเบียร์เนยให้จินนี่ เพื่อหลีกเลี่ยงความเขินอายเขาจึงริเริ่มหาหัวข้อสนทนา ฉันได้ยินมาว่ามีแวมไพร์มาที่งานเต้นรำคริสต์มาสวันนี้ รูฟัสสคริมเจอเหรอ ลูน่าถามพลางมองขึ้นไป รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์เป็นแวมไพร์เหรอ หลายๆ คนมองไปที่ลูน่าด้วยความประหลาดใจ และรู้สึกว่ามันไร้สาระนิดหน่อย ใช่เขาเป็นแวมไพร์ ลูน่าพูดอย่างมั่นใจ พ่อฉันเขียนบทความยาวเหยียดเพื่อพยายามเปิดโปงเรื่องนี้ แต่กระทรวงไม่ยอมให้ตีพิมพ์เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่อยากเปิดเผยความจริง สคริมเจอไม่ใช่แวมไพร์แต่เป็นแวมไพร์ตัวจริง ฉันเพิ่งเห็นคุณวัดดี้ตรงนั้นเป็นแวมไพร์เหรอ แฮร์รี่โผล่มาจากไหนไม่รู้ขัดจังหวะคำพูดไร้สาระของลูน่า แล้วชี้ไปที่ชายตาสีดำที่อยู่ไม่ไกล ซึ่งเป็นชายที่เหนื่อยล้าและแนะนำให้ทุกคนรู้จัก นั่นแวมไพร์เหรอ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเขาดูหิวจัง เฮอร์ไมโอนี่มองผู้ชายที่กำลังเสียดสีกับสาวๆ และรู้สึกเสมอว่าผู้ชายคนนั้นมีเจตนาร้าย เห็นได้ชัดว่าการที่ศาสตราจารย์สลักฮอนเชิญแวมไพร์มางานเลี้ยงคริสต์มาสนั้นไม่สมเหตุสมผล เราควรอยู่ห่างจากเขาไว้เผื่อว่าหมอนั่นจะหิวและควบคุมตัวเองไม่ได้ สถานการณ์ของแวมไพร์เป็นยังไงบ้าง พวกมันดูดเลือดเป็นชีวิตจิตใจจริงเหรอ ไม่แน่นอนฉันเพิ่งเห็นแวมไพร์กำลังกินพาย ทันใดนั้นก็มีเสียงคุ้นเคยดังมาจากด้านข้าง เฟร็ดและจอร์จปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้และทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่าเขาอาจจะต้องการอมยิ้ม จอร์จมองไปที่แวมไพร์และพูดอย่างเสียใจ น่าเสียดายที่ฉันไม่ได้เอาสิ่งนั้นมา สิ่งนั้นมันทำงานได้จริงเหรอ แน่นอนว่ามันได้ผลว่ากันว่าลูกอมนี้เป็นลูกอมที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อแวมไพร์โดยเฉพาะโดยร้านขนมฮันนี่ดุกส์ ว่าแต่คุณยังได้รับคำเชิญจากศาสตราจารย์สลักฮอนด้วยเหรอ แฮร์รี่มองไปที่ฝาแฝดวีสลีย์และถามความสงสัยของเขา เปล่าเราแค่มาที่นี่เพื่อร่วมงานเต้นรำแทนที่จะเป็นอัลเบิร์ต เฟร็ดยักไหล่และอธิบายให้ทุกคนฟังว่าทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่ อัลเบิร์ตไม่ชอบงานเลี้ยงเท่าไหร่ จอร์จเสริม เขาเลยให้เรามาเขาบอกว่าตอนนี้เราก็โด่งดังมากแล้ว และเราจะได้รับการต้อนรับจากศาสตราจารย์สลักฮอนแน่นอน อัลเบิร์ตขอให้คุณทำอะไร เฮอร์ไมโอนี่ถาม เฮอร์ไมโอนี่สมใจเลย จอร์จยกนิ้วโป้งให้เฮอร์ไมโอนี่ อัลเบิร์ตขอให้เราเชิญศาสตราจารย์สลักฮอนมาร่วมทีมและเป็นที่ปรึกษาด้านปรุงยาของเรา ที่ปรึกษาด้านยา ทุกคนตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าไม่เข้าใจว่าพวกเขาต้องการทำอะไร พวกคุณคงรู้กันดีว่าสินค้าของเราหลายชิ้นมีส่วนผสมของยา ถึงแม้ว่าอัลเบิร์ตจะมีความสามารถสูงในด้านยา แต่เขาก็ยุ่งมากและคิดว่าเราต้องการที่ปรึกษาด้านยามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องยา จอร์จไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดจุดประสงค์ที่ทั้งสองคนปรากฏตัวที่นี่ เหมือนที่ปรึกษาด้านยาในคอลัมน์วิทยุเหรอ แอนดี้ถามด้วยความอยากรู้ คล้ายๆกัน เฟร็ดพยักหน้า อย่างไรก็ตามการเป็นที่ปรึกษาน่าจะง่ายกว่าสำหรับเรา เพราะจุดประสงค์หลักคือการให้ข้อมูลและคำปรึกษาแก่เรา ไม่มีอะไรให้ทำเลยมีสวัสดิการมากมายและเงินเดือนก็ดีมาก จอร์จแนะนำหลายคนให้ฟังว่านี่เป็นงานที่เหมาะกับผู้สูงอายุมาก เป็นงานสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ ศาสตราจารย์สลักฮอนเห็นด้วยไหม รอนก็หวังที่จะได้งานแบบนั้นเช่นกัน เขากล่าวว่ายังต้องมีการพิจารณาอีก เฟร็ดกับจอร์จมองรอนตาค้างกัน อัลเบิร์ตบอกว่าศาสตราจารย์สลักฮอนคิดช้าช้าหน่อยก็ได้ยังไงก็เถอะเขาคงรับราชการในโรงเรียนมานานเกินไปแล้ว เลยคิดจะเกษียณได้เราจะเอาชื่อมาจากไหนกัน แน่นอนว่าทั้งเฟร็ดและจอร์จต่างรู้ดีว่าสิ่งที่อัลเบิร์ตให้ความสำคัญจริงๆแล้วคือรายชื่อผู้ติดต่อของศาสตราจารย์สลักฮอน หากคุณลงทุนสนับสนุนพวกเขา พวกเขาจะมีประโยชน์ในอนาคตอย่างแน่นอน และคุณจะไม่สูญเสียเงินไปในที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว ศาสตราจารย์สลักฮอนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยาที่ทรงพลัง และสามารถช่วยอัลเบิร์ตให้พ้นจากปัญหาได้มากมาย งานเต้นรำคริสต์มาสยังคงดำเนินต่อไป และแฮร์รี่ก็ถูกศาสตราจารย์สลักฮอนรังควานหลายครั้งในช่วงเวลานั้น และถูกพาตัวไปพบแขกจำนวนมากและนัดพบกับคนดัง แฮร์รี่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยสักนิด เขาเป็นคนดังในแบบของตัวเองตอนนี้เขากำลังนั่งขดตัวอยู่ที่มุมหนึ่งกับเฟร็ดและจอร์จคุยกันเรื่องสมาคมกลาโหมและแผนการในอนาคตของพวกเขา แฮร์รี่รู้สึกว่าอัลเบิร์ตจะต้องเตรียมการที่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปในสถานการณ์ แต่สิ่งที่เฟร็ดและจอร์จรู้ดูเหมือนจะมีจำกัด แฮร์รี่ต่อให้นายถามเราก็ไร้ประโยชน์หรอก อัลเบิร์ตไม่เคยบอกเราเยอะเกินไปหรอก จอร์จวางเบียร์เนยไว้ตรงหน้าแฮร์รี่และเตือนเขาอย่างใจดีว่า ถ้าฉันเป็นนายฉันจะไม่ทำให้ตัวเองเมา อีกอย่างอย่าบอกอะไรกับพี่ชายไร้ประโยชน์ของเรานะ ฉันเห็นเขาดื่มวิสกี้ไปหลายแก้วเมื่อคืนนี้ เฟร็ดเตือนอย่างช้าๆขณะกินขนมอบ รอนนี่ตัวน้อยไม่น่าเชื่อถือและเปิดเผยความลับได้ง่าย จอร์จกล่าวเสริม ฉันเป็นพี่ชายของคุณ รอนจ้องมองเฟร็ดอย่างไม่พอใจและจอร์จก็ทำท่าทางหยาบคายใส่พวกเขา แน่นอนว่าเรารู้ เฟร็ดจิบเนยเบียร์ของเขาตบไหล่รอนอย่างไม่เป็นพิธีการและพูดว่าเราพูดอย่างนั้นเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง อย่าแตะต้องฉัน ดูสิ คุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้เลย คุณเหมือนกับคนโง่ตัวน้อยที่น่ารัก ดูเฮอร์ไมโอนี่กับแฮร์รี่สิ พวกเขาดื่มบัตเตอร์เบียร์เล็กน้อยเมื่อคืนนี้ และกังวลว่าพวกเขาจะพูดจาไร้สาระเมื่อพวกเขาเมา รอนมองไปที่แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ พูดไม่ออกไปชั่วขณะเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไร รอนยังไม่ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหา แฮร์รี่โต้แย้งเพื่อรอนอย่างใจเย็น มันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงไหม รอนถามอย่างโง่เขลา ฉันหมายถึง ที่นี่ไม่ใช่ที่เหมาะจะคุย เฮอร์ไมโอนี่ขัดจังหวะ ฉันคิดว่าเราควรคุยกันดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วไปที่ห้องต้องประสงค์กันเถอะ งั้นเราไปก่อนนะ แฮร์รี่ลุกขึ้นและเดินนำหน้าออกไปด้านนอก เขาไม่ชอบงานเลี้ยงคริสต์มาสคืนนี้เลย มันเสียงดังเกินไปแล้ว แฮร์รี่ก็ไม่ได้วางแผนจะเต้นรำบนเวที การนั่งอยู่ตรงนี้มันน่าเบื่อ รอฉันด้วย รอนดื่มวิสกี้ในแก้วหมดในคราวเดียวแล้วลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อดื่มตาม ทั้งสามคนตรงไปที่ห้องต้องประสงค์บนชั้น 8 และพวกเขาก็ไปที่ห้องน้ำเพื่อให้รอนล้างหน้าให้สะอาดและปลุกศีรษะของเขาให้ตื่นอย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนอยู่ในห้องจำเป็นใช่ไหม แฮร์รี่ขมวดคิ้วเมื่อเห็นทางเข้าห้องต้องประสงค์ที่ปิดอยู่ และขยับทางเข้าเพื่อให้เฮอร์ไมโอนี่ลองอีกครั้ง แต่ประตูก็ยังเปิดไม่ได้เห็นได้ชัดว่ามีคนกำลังใช้ห้องต้องประสงค์อยู่ ต้องทำอย่างไร ไปห้องน้ำหัวหน้าหอพัก เฮอร์ไมโอนี่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดและใช้แผนสำรอง ปกติไม่มีใครใช้หรอกแล้วแฮร์รี่ก็มีแผนที่ตัวกวนด้วย ระวังตัวด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนได้ยิน แฮร์รี่เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของเฮอร์ไมโอนี่ว่าเมื่อพูดถึงเรื่องสำคัญสำคัญบางอย่างควรหาที่ปลอดภัยเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกได้ยิน โดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับฮอครักซ์ที่ต้องเก็บเป็นความลับ แฮร์รี่ไปกันเถอะ มา แฮร์รี่ขมวดคิ้วที่ทางเข้าห้องต้องประสงค์ จากนั้นหันหลังแล้วเดินไปที่ห้องน้ำหอพักพร้อมกับเฮอร์ไมโอนี่ หลังจากยืนยันผ่านแผนที่ตัวกวนแล้วว่าไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำของหัวหน้าห้อง รอนอดใจรอไม่ไหวที่จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ที่คุณพูดมามันร้ายแรงมากเลยนะ สถานการณ์ในอนาคตจะเลวร้ายมาก เธอน่าจะได้ยินเรื่องอนาคตที่คาดเดาไม่ได้ของอัลเบิร์ต ซึ่งน่าจะเป็นปีหน้า เฮอร์ไมโอนี่พูดต่อหลังจากร่ายมนต์ป้องกันประตูห้องน้ำของหัวหน้าหอพักไป 2-3 ครั้ง เราไม่สามารถอยู่ที่โรงเรียนแล้วรอให้สงครามนี้จบลงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ดัมเบิลดอร์สั่งสอนแฮร์รี่ และแฮร์รี่อาจต้องถูกทดสอบต่อไป และฉัน คุณกำลังพูดเรื่องอะไร รอนยังคงสับสน ดัมเบิลดอร์อาจจะกำลังจะตาย แฮร์รี่พูดคำที่น่ากลัวนั้นอย่างใจเย็น แม้ว่าฉันไม่อยากพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันอาการบาดเจ็บของเขาร้ายแรงกว่าที่คาดไว้ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องฮอครักซ์ให้ฉันฟัง และปล่อยให้ฉันรับหน้าที่ทำลายฮอครักซ์แทน สามารถ เราเคยมีการคาดเดาทำนองนี้มาก่อน แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าความเป็นไปได้นั้นสูงมาก สูงมากจริงๆ เฮอร์ไมโอนี่ส่งสัญญาณให้รอนฟังอย่างเงียบๆ เมื่อดัมเบิลดอร์หมดพลังยับยั้ง สถานการณ์ในโลกเวทมนต์อังกฤษก็จะเลวร้ายลงอย่างรวดเร็ว มันจะเน่าเฟะ แม้แต่สคริมเจอก็ทำอะไรไม่ได้ นี่คือพลังยับยั้งที่เปี่ยมด้วยพลังอำนาจสูงสุด และคำทำนายของอัลเบิร์ตก็น่าจะเป็นจริงในตอนนั้น ฉันคงไม่ยอมปล่อยให้แฮร์รี่ไปคนเดียวแน่ รอนพูดเสียงดัง แต่คุณยังไม่พร้อมนะรอน เฮอร์ไมโอนี่พูดเบาๆ การเตรียมตัวทางจิตวิทยาแบบไหนกัน รอนรู้สึกหงุดหงิดอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อเตรียมใจไว้แล้วว่าจะตายคุณอาจต้องทนทุกข์ทรมานมากมายและอาจถึงขั้นล้มเหลวและเสียชีวิตได้ เมื่อแฮร์รี่พูดเช่นนี้น้ำเสียงของเขายังคงสงบ ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ฉันได้ละทิ้งทุกอย่างและกดขี่ทุกอย่างแล้ว จงปลิดชีพตัวเองซะ ฉันก็เหมือนกับรอนตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังให้ความสำคัญกับการปราบชายลึกลับ และเรากำลังเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ เฮอร์ไมโอนี่ยักหน้าและพูดว่า เธอน่าจะสังเกตเห็นว่าเฟร็ดกับจอร์จก็เตรียมใจไว้แล้วเหมือนกัน เตรียมตัวไว้แล้ว แต่เธอยังไม่ได้เตรียมตัวเราไม่ควรบอกเธอเรื่องพวกนี้ แต่ รอนค่อยๆเปิดปากของเขา ถ้าคุณรู้สึกกดดันมากเกินไปฉันเข้าใจได้ว่าทุกคนต่างก็มีทางเลือกของตัวเอง แฮร์รี่ยื่นมือออกไปตบไหล่รอนโดยไม่ต้องฝืนทำอะไรเลย เฮอร์ไมโอนี่แล้วคุณล่ะ รอนมองเฮอร์ไมโอนี่ด้วยความงุนงง เครื่องหมายตัวหนอน mternovel.me เครื่องหมายตัวหนอนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเฮอร์ไมโอนี่ถึงทำแบบนี้ได้ เมื่อสมาชิกในครอบครัวของฉันเกือบเสียชีวิตเพราะบุคคลลึกลับคนนั้น เมื่อฉันส่งพวกเขากลับบ้านฉันก็รู้ว่าฉันไม่มีทางเลือกมากนัก เฮอร์ไมโอนี่เงยหน้ามองรอนแล้วพูดอย่างใจเย็นว่า และอย่าลืมนะ พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีของแฮร์รี่ พวกผู้เสพความตายต้องรู้เรื่องนี้แน่ และจะไม่ยอมปล่อยเราไปง่ายๆ เราต้องออกจากอังกฤษไปหาที่ซ่อนตัวและใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว หรือช่วยแฮร์รี่ฆ่าชายลึกลับและนำความสงบสุขกลับคืนสู่โลกเวทมนต์ ตอนนี้ครอบครัวฉันออกจากสหราชอาณาจักรไปแล้ว และฉันไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้ว เฮอร์ไมโอนี่พูดเบาๆ ฉันเชื่อในตัวแฮร์รี่ ฉันเชื่อในตัวอัลเบิร์ต และฉันเชื่อว่าพวกเขาสามารถยุติฝันร้ายนี้ได้อย่างสิ้นเชิง ฉันไม่อยากอยู่ในความหวาดกลัวไปตลอดชีวิต เลิกคิดได้แล้วรอนเธอก็รู้ว่าใครเกลียดพ่อมดแม่มดมักเกิล แฮร์รี่กับฉันไม่มีทางเลือกแต่เธอต้องไม่เป็นไรนะ ข้าจะไม่ยอมก้มหัวเหมือนโวเดอมอร์ เมื่อรอนพูดถึงโวเดอมอร์สีหน้าของเขาซีดลงเล็กน้อย แต่เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจมากกว่า ยกเว้นเพอร์ซี่ผู้ทรยศทุกคนในครอบครัวของเรากำลังต่อสู้กับชายลึกลับอย่างกล้าหาญ ข้าจะไม่ยอมถอยและจะไม่มีวันยอมแพ้บอกข้าทีข้าควรทำอย่างไร